ครับสวัสดีตอนเย็นๆฮะหกโมงกว่าๆที่เห็นสว่างนี่ <laughs> เกือบทุ่มแล้วนะเพื่อนๆหกโมง ครึ่งแล้วฮะ เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะมืดแล้วฮะ บรรยากาศยามเย็นที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ ก็มี ช่วงนี้เรือเว้นช่วงนะครับบางท่าอาจจะบางทีอาจจะติดพายุนะครับยังมาไม่ถึงครับ บรรยากาศยามเย็นครับ แสงสวยๆอ่ะอันนี้มี อีกหนึ่งลำครับเป็นเรือ ชายฝั่งนะครับ เข้ามารับสินค้าที่ ท่าเรือชุดบีครับ กำลัง โหลดเมื่อเช้าโหลดไปสองลำแล้วนะครับ ลำ ลำนี้ก็เข้ามารับอยู่ เรือเล็กจะเข้ามา รับต่อจากเรือใหญ่นะครับเพราะว่าเรือใหญ่ที่นำตู้ นำตู้มาขึ้นที่ แหลมฉบังนะครับแล้วก็เรือเล็ก <coughs> ก็มารับอีกทอดหนึ่ง รับจากแหลมฉบังไปยัง <coughs> ท่าเรือคลองเตยฮะ ส่วนลำนี้ที่เพื่อนๆเห็นว่าเป็น ภัทรมารีนสามนะครับขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ที่เห็นมัน ต่ำๆนี่คือโหลดตู้ไปเต็มแล้วฮะ เหลืออีกไม่กี่ใบครับ สิบกว่าใบ ครับรับไปเต็มที่แล้วฮะเต็มระดับ เกือบเกือบร้อยฮะ เจ็ดสิบแปดสิบใบ ส่วนเรือใหญ่ลำนี้ออก ตอน ทุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้หกโมงกว่าๆ ใกล้จะออกแล้วฮะ จอดรอ ผู้การหรือว่าไพลอตนะครับขึ้นเรือก่อนครับ <coughs> ระดับน้ำตอนนี้ขึ้นมาก็ แปดเมตรกว่าๆครับ แปดจุดสี่ เมตรนับจากใต้ท้องเรือขึ้นมานะครับ สำหรับลำนี้ ขึ้นสูงครับน้ำนี้แต่ว่ายังขึ้นไม่สุดนะครับ ตู้ยาว อันนี้เป็น ตู้สี่สิบห้าฟุตนะครับ ยาวหัวท้ายยื่นเพิ่มออกมานะครับ แต่ตอนนี้นะครับนี่ใกล้จบแล้วฮะ เริ่มที่จะเปิดไฟแล้วครับใบสุดท้ายเตรียมขึ้นแล้วครับ อาจจะเอียงนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวคงต้อง ปรับ เรียกอะไรอ่ะ ปรับตู้ปรับ balance เรือนะฮะ อาจจะมี shift shift ตู้ shift จากฝั่งน้ำมาไว้ฝั่งบกนะครับ balance เรือไม่ให้เรือเอียง อากาศดีๆครับบรรยากาศกำลังสวย ฮะพระอาทิตย์พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่ายังมีแสงอยู่ เอาละครับเริ่มออกแล้วฮะสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องเรือแล้ว เดี๋ยวก็ต้องรอ นายท่านะครับนายท่ามาปลดอยู่ ภัทรมารีนสาม มี สองเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ซ้ายเครื่องยนต์ขวา เรือ ลูกเรือมาปลดแล้วครับ เอ่อจากนี่ไป ที่ท่าเรือกรุงเทพก็คิดว่าประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะฮะ อันนี้เดาๆนะเพื่อนๆเพราะว่าเฉพาะรถยนต์มันก็เท่าไหร่แล้วเฉพาะรถยนต์มันก็สองชั่วโมงกว่าๆแล้วก็เกือบสามชั่วโมงนะฮะ อันนี้เป็นเรือ เรือก็น่าจะ ใช้ระยะเวลาบวกเพิ่มนานขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเรือหนึ่งลำก็บรรทุกได้เยอะฮะ เป็นร้อยๆกว่าใบฮะ ตัวนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะโพเพโพเพเออ เออไฟด้วยไฟ ไฟท่าเรือด้วยแล้วก็แสง ก็ยังไม่หมดนะฮะ ไปแล้วนี่ครับ เดินเครื่องนะฮะ เครื่องยนต์สองตัว ซ้ายขวาฮะ หลังหลังจากเรือใหญ่ก็จะมีเรือเรือเล็กแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเข้ามารับตู้ต่อจากเรือใหญ่ฮะ เนี่ยแล้วมัน มันมีหลายท่าเทียบนะเพื่อนๆตรงโน้นก็มีครับ เปิดไฟก็มีเรือเล็กๆเรือเล็กๆก็เข้ามารับนะฮะแล้วก็ ตรงนั้นเป็นเรือดูดโคลนนะครับ ดูดโคลนกลางร่องน้ำระหว่างร่องน้ำ A กับ B ฮะ ช่วงหัวเรือฮะ ไปแล้ว แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะมีอีกเอ่อสามถึงสี่ลำนะครับ เตรียมเข้ามาจ่ออยู่ นี่มี ชั้นบนเป็นตู้สี่สิบห้านะครับ เขียนไว้สี่สิบห้าอยู่ สี่สิบห้าฟุต ก็ยาวยาวกว่าตู้สี่สิบฟุตไปอีกนะครับ เป็นสินค้าลักษณะพิเศษครับ พี่ๆลูกเรือที่ประจำการอยู่ บนเรือนะครับ ภัทรมารีน เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมกัน เรือ ชายฝั่งนะครับวิ่งชายฝั่ง จาก ท่าเรือแหลมฉบังไปยังท่าเรือกรุงเทพนะ เดี๋ยวพบกันรอบหน้าครับมีลำไหนเข้ามาต่อนะฮะ เดี๋ยวมาฝากครับ